ลิเวอร์พูลนี่ก็เล่นสมเป็นลิเวอร์พูลจริงๆนะครับ เล่นกันให้ลุ้นกันจนเฮือกสุดท้าย แล้วก็จบลงด้วยผลเสมอ สี่สี่ ในนัดสุดท้ายครับ เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้าง เราไปดู สี่ ประเด็นหลังเกม หงส์โดนบ๊วย ยิง สี่ เม็ด แม้ว่าจะยิงได้ สี่ เหมือนกันก็ตาม นี่แหละครับ ต้นฤดูกาลแพ้บ๊วย ปลายฤดูกาลเสมอบ๊วย บ๊วยติดคอทั้งฤดูกาล ไปชมกันในเจาะตลาดสาขาหงส์ครับ สนับสนุนโดย Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ไม่รอช้านะฮะ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราคงเข็ดขยาดกับบ๊วยไปแบบสุดๆไปเลยนะฮะ ไม่อยากแตะต้องบ๊วยไปเจอบ๊วยตกใจอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตเข้าเรื่องนะฮะ ประเด็นแรกนี่คือเกมรุก World Class เกมรับ World Gas ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ว่า World Class กับ World Gas มันก็แตกต่างกันอยู่ ในเกมสุดท้ายของพวกเราเนี่ยนะฮะพวกเราต้องบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่ตกชั้นไปแล้ว เกมนี้เนี่ยคล็อปก็จัด สิบเอ็ด ตัวจริง โดยพักนักเตะตัวหลักหลายคนนะครับ ให้โอกาสสำรองตั้งแต่เคลเฮอร์ครับแนวรับก็ใช้คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นมาติปกับโกเมส ส่วนแบ็กเป็นเทรนต์กับซิมิกาสครับ แดนกลางเนี่ยเป็นมิลเนอร์ ฟาบินโย แล้วก็เคอร์ติสโจน กองหน้าเนี่ยนะครับมีซาร่า ฟิมิโนและโชตาครับลิเวอร์พูลเนี่ยสิบห้า นาทีแรกเริ่มเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับขึ้นนำจากลูกยิงสุดสวยของโชต้านะครับโฉบขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับฟิมิโนก็โชว์ความ world class จนอยากจะบอกว่าไม่ย้ายได้ไหมครับลูกพี่ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับสุดท้ายฟิมิโนเนี่ยก็ยิงเข้าไปหลอกซะหัวทิ่มหัวตำเป็นภาพที่เราคุ้นชินเวลาฟิมิโนมีโอกาสได้หลอกคู่ต่อสู้ใน box ในกรอบเขตโทษเนี่ยก็มักจะมีการหลอกยิงแบบนี้อยู่เสมอแล้วคู่ต่อสู้ก็เสียเหลี่ยมแล้วสุดท้ายฟิมิโนก็ยิงลอดหว่างขาผู้รักษาประตูเข้าไป มันดูดีมากครับ สองศูนย์ นะฮะแต่ว่าหลังจากนั้น สิบห้า นาทีทุกอย่างกลับตาลปัตรครับเกมรับรั่วชิบหายเลยครับโดนไป สอง เม็ดจุกๆนะฮะจากการตีเสมอจากวาสพาวแล้วก็ซูริมิน่าซึ่งเป็นจังหวะที่ผิดพลาดของบรรดาแนวรับผมขออนุญาตไม่ลง detail แล้วกันว่ามันพลาดมากมายขนาดไหนนะฮะแต่ทุกคนคงได้เห็นกันไปแล้วครึ่งหลังเล่นแป๊บเดียวพลาดอีกแล้วครับเสียบอลในแดนกลางแล้วก็กลายว่าโดนนำ สามสอง จากจังหวะที่ซูริมิน่าเนี่ยลากบอลผ่ากลางมาเลยครับไม่มีใครเอาอยู่เลยครับลากลากลากคือแบบแต่ละคนถอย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 ไปหาหมอนเลยมั้งไอ้ห่าไม่รู้ถอยอะไรกันเยอะแยะนะฮะก็ถอยกันจนสุดเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยซูริมิน่าก็ยิงเข้าไปนะครับก็กลายเป็น สามสอง ส่วนลูกที่สี่เนี่ยก็มาจากจังหวะที่เฮนโดเนี่ยนะครับจ่ายบอลผิดพลาดแล้วก็โดนตัดไปแล้วก็โดนลงโทษทันทีกลายเป็น สี่สอง นั่นเองครับก็ต้องบอกนะครับว่าทุกลูกที่เสียไปเนี่ยเป็นความผิดพลาดของแนวรับทั้งหมดเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเกมรับย่ำแย่มากๆแต่ยังโชคดีครับเกมรุกยังพอมีชีวิตชีวาอยู่บ้างเพราะเราก็ยิงไล่มาเรื่อยๆจากการที่กักโปเนี่ยชาร์จจ่อๆจากลูกเปิดของเทรนต์เข้าไปแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอจากเดียโกโชต้าครับที่วันนี้ยิ่งเล่นยิ่งเข้มข้นนะครับแล้วก็พยายามบี้หนักเพื่อเอาประตูชัยให้ได้แต่สุดท้ายก็เอาไม่ได้ครับก็จบลงที่ สี่สี่ มีหลายจังหวะครับที่ซาร่าเล่นยากเกินไปนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในเกมรุกก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ปิดฟอร์มของมังโมนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเกมรุก World Class เกมรับ World Class ต้องรีบแก้ครับเราเห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นจะนำมาสู่ประเด็นถัดไปครับประเด็นที่สองคุณภาพของสำรองในเกมรับครับเกมรับย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากคุณภาพในการเล่นเกมรับของบรรดาแนวรับตัวสำรองที่บอกได้เลยว่าวันนี้สอบตกแล้วก็ หลายคนด้วยนะครับไม่ใช่แค่คนเดียวและตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างเคลเฮอร์เลยนะครับที่ดูจะมีปัญหามากๆครับกับการออกมาปิดมุมช้าในหลายจังหวะแตกต่างกับอลิสันเบเกอร์มากเหลือเกินแล้วเป็นการเปิดจุดอ่อนของเจ้าตัวให้หลายๆคนได้เห็นเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นตัวจริงทำไมถึงไม่ค่อยได้รับโอกาสเพราะว่าในแง่ของการปิดมุมในจังหวะการเซฟหรือการเลือกเสาเนี่ยยังห่างชั้นกับอาริสันเบเกอร์อยู่มากเลยนะครับผมว่าตอนแรกเนี่ยใจคล็อปคงอยากจะให้ลงไปเล่นเรียกราคาในช่วงซัมเมอร์แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาน่าจะหล่นฮวบเลยนะครับหลังโดนยิงไปสี่เม็ดแต่จะโทษประตูอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับในเมื่อคู่เซนเตอร์ในวันนี้เนี่ยเป็นเซนเตอร์คู่บุญกันอย่างแท้จริงนะฮะบุญบาปนะครับไม่ใช่บุญแบบว่ามีบุญคุณนะเป็นบุญบาปนะครับโกเมสและมาติปครับนี่คือขนมหวานของบรรดาฝั่งตรงข้ามเลยก็ว่าได้ครับมาติปด้วยอายุก็ยังพอเข้าใจนะครับสภาพร่างกายก็อาจจะไม่เหมือนเดิมทำให้อาจจะมีส่วนกับฟอร์มการเล่นบ้างแต่ก็ยังมีจังหวะช่วยทีมในจังหวะสำคัญอยู่บ้าง หนึ่งถึงสอง ครั้งในขณะที่โกเมสครับทั้งนั้นที่มึงหนุ่มกว่ามึงไวกว่ามึงสดกว่า แต่ไม่มีเหี้ยอะไรพัฒนาขึ้นเลยครับนี่คือปัญหามากๆผมว่าเราจำเป็นจะต้องขายโจโกเมสทิ้งไปแล้วถ้ามีโอกาสถ้ามาติปต้องการจะย้ายก็ขายไปด้วยแล้วเสริมเซนเตอร์แบ็กเข้ามาด่วนๆเพราะว่านี่คือเซนเตอร์แบ็กสำรองที่ไร้คุณภาพนะครับโดยเฉพาะกับโจโกเมสนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วเล่นแย่ยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ยังเล่นแย่อยู่แบบเดิมจังหวะเข้าปะทะก็ทำได้ไม่ดีเอาแต่ถอยครับปะทะได้ย่ำแย่มากไม่บีบกดดันแนวรุกเซาท์แฮมป์ตันเลยปล่อยเขามีโอกาสมีเวลาในการคิดที่จะยิงตรงไหนก็ได้แถมยังมีจังหวะที่ตัวเองถึงบอลก่อนแท้ๆแต่เกือบโดนฉกบอลไปได้อีกนะครับคือไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสำหรับโกเมสในซีซั่นนี้นะครับแบ็กซ้ายอย่างซิมิกาสเองวันนี้เนี่ยผมว่าสภาพจิตใจไปตั้งแต่วันที่อำลาที่แอนฟิลด์ละผมคิดว่าซิมิกาสลงเล่นด้วยความไม่มีสมาธิไม่มีสติครับภาวะพะวงว่าจะเอายังไงต่อในซีซั่นหน้าเพราะเจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดตรงๆเลยบอกว่าเขาต้องการลงเล่นมากกว่านี้เขาไม่รู้เขาจะต้องทำยังไงแล้วเพราะเขาคิดว่าเขาทำได้ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วแต่ทำไมเขาถึงไม่มีโอกาสในการลงเล่นแต่ว่าฟอร์มการเล่นวันนี้ก็เป็นจุดบอกเหมือนกันนะครับว่าทำไมเนี่ยซิมิกาสถึงไม่ได้มีโอกาสในการลงเล่นเพราะว่าเขาผิดพลาดในการประกบตัวคู่แข่งและยืนตำแหน่งอยู่เสมอนั่นเองครับ นี่แหละครับคือคุณภาพสำรองของเราที่อาจจะยังไม่ดีพอในการที่จะลุ้นต่อก่อนกับทีม Big Six นะครับอ่ะไปกันต่อประเด็นที่สามครับโชต้าตัวโจ๊กเกอร์ของทีมผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าคุณถามถึงสามประสานในเซตใหม่เนี่ยคุณอาจจะกาชื่อเดียโกโชต้าทิ้งไปเป็นสำรองโดยเลือกเอาทางด้านของกักโปนูนเยสแล้วก็ซาร่าแต่ว่าวันนี้ผมว่าคุณกาชื่อโจ๊กเกอร์อย่างโชต้าไม่ได้อีกแล้วครับความตั้งใจแรกของคล็อปเนี่ยมันคือการดันเอากักโปและนูนเยสเล่นร่วมกันให้ได้ทำยังไงก็ได้สองคนนี้เล่นแล้วออกมาดีที่สุดแต่ปรากฏว่ามันก็มีช่วงที่นูนเยสเจ็บไปนะครับและโชต้าที่ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์นะฮะเรียกว่าทำให้เราได้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่เตะตาเข้าอย่างจังจนคล็อปไม่สามารถ drop เดียโกโชต้าได้นะครับเกมนี้โชต้าเหมาคนเดียวสองประตูนะครับทั้งประตูที่ทำให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ กับประตูตีเสมอ สี่สี่ นั่นเองแถมการเล่นของโชต้าก็ยังมีประโยชน์กับทีมมากเลยนะครับคือเรารู้กันดีนะครับว่าโชต้ามีความอันตรายมากในกรอบเขตโทษเขาเป็นนักเตะประเภท Fox in the box เลยนะครับที่เหมือนกับจะได้กลิ่นประตูอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อันตรายมากๆเมื่อมีโอกาสที่ได้ทำประตูอย่างประตูแรกที่ได้เนี่ยถ้าจังหวะนั้นโชต้า ไม่พยายามบีบ pressing ขึ้นมาก็ไม่มีโอกาสในการยิงลูกนั้นแน่ๆนะครับในขณะที่ประตูตีเสมอ สี่สี่ เนี่ยเมื่อเขามีโอกาสเขาก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการวางเท้ายิงที่พอเหมาะพอดีเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความคมสูงมากในจังหวะสำคัญๆของเกมตั้งแต่ประตูชัย สี่สาม ในเกมกับสเปอร์มาแล้วนะครับแถมวันนี้เนี่ยโชต้าก็ทำผลงานได้ดีในฐานะปีกซ้ายในตอนแรกแล้วพอคล็อปเปลี่ยนแผนให้เขาหุบเข้ามาตรงกลางก็ยังทำได้ดีเสมอด้วยโชต้าครับตอนนี้กลายเป็นหนึ่งคนที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟอร์มคงเส้นคงวามากกว่าแนวรุกคนอื่นๆครับจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดวลกลางอากาศชนะ หนึ่งจากสาม ครั้ง แท็กเกิลชนะ สาม ครั้ง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในสนาม เท่ากับกองหลังหลายคนของฝั่งเซาด้วยซ้ำ ดักตัดบอล หนึ่ง ครั้งครับ มีโอกาสยิง สี่ ครั้ง ตรงกรอบ สาม ครั้ง เป็น สอง ประตู ด้วยฟอร์มแบบนี้น่าสนใจมากครับว่าซีซั่นหน้าโชต้าจะถูกวางไว้ตรงไหนในระบบ สาม ประสานจะเป็นตัวสำรองหรือจะกลายเป็นตัวจริง แต่บอกเลยนะครับตอนนี้ถ้านับผลงานณตอนนี้โชต้ากักโป ซาร่าและดิอาร์ตขับเคี่ยวกันมันแน่ๆส่วนนุนเยสครับน่าจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์เป็นไพ่ตายใบสุดท้ายในนาทีที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ในซีซั่นหน้าจนกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ผมคิดแบบนั้นเพื่อนๆคิดว่ายังไงสามประสานของคุณเป็นยังไงในซีซั่นหน้าลองคอมเมนต์มานะครับประเด็นสุดท้ายครับผมว่านี่คือการจบซีซั่นที่น่าผิดหวังเดี๋ยวเราจะมีจดหมายเปิดผนึกจากผมเองนะครับซึ่งผมจะทำในทุกๆซีซั่นเดี๋ยวคงจะได้ทำให้ทุกคนได้ชมกันในวันพรุ่งนี้ว่าผมรู้สึกอะไรบ้างกับซีซั่นนี้ในแง่ของการพูดถึงนักเตะรายคนอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยก็ขอสรุปสั้นๆสักนิดนึงแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความกระท่อนกระแท่นแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างผลงานส่วนใหญ่คือขาดความสม่ำเสมอในการลงเล่นแล้วก็ชนะให้ได้นะครับคือบางทีก็ชนะถล่มทลายเกมต่อไปก็พลิกไปแพ้ให้ทีมบ๊วยเป็นการแจกแต้มไปซะอย่างนั้นไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างทั้งตัวผู้เล่นจนมาถึงสไตล์การเล่นที่ยังดูขาดความเข้าใจและก็ทำให้ผลงานของทีมเนี่ยตกต่ำจนโอกาสในการลุ้น top four เนี่ยหลุดหายไปนะครับแฟนบอลหลายคนก็ยอมรับว่าหมดลุ้นไปแล้วในช่วงแรกแต่พอในช่วงโค้งสุดท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่โดยเอาเทรนต์เนี่ยหุบเข้ามาเป็น invert fullback แล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยกลับมาติดเครื่องอีกครั้งนะครับเก็บชัยชนะได้รัวๆเลยในช่วงท้ายทำแต้มไล่จี้ top four มีโอกาสจะลุ้น ยู ซี แอล แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดครับตารางคะแนนมันคือผลสรุปของผลงานทั้งฤดูกาลนะครับเราจบที่อันดับที่ห้าพลาดการคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าเสียดายที่มันเจ็บใจยิ่งกว่าก็คือปีที่แล้วเราคือทีมที่ดีที่สุดในทุกระดับครับ ดีที่สุดในทุกระดับเพราะว่าเราลุ้นสี่แชมป์เล่นกันทุกนัดเลยนี่คือทีมที่ลุ้นสี่แชมป์จนถึงนัดสุดท้ายนะครับแต่ว่าเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเรากลายเป็นทีมที่ต้องสู้เพื่อพื้นที่อันดับตารางแล้วสู้ไม่ได้ซะด้วยไม่มีบทสรุปอื่นใดนอกจากว่านี่คือซีซั่นที่น่าผิดหวังสำหรับลิเวอร์พูลครับและนี่คือซีซั่นอีกหนึ่งซีซั่นที่ไม่น่าจดจำสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์และแน่นอนว่า เอฟ เอส จี ครับการประสบปัญหาวิกฤตตัวเจ็บก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่เราต้องยอมรับเลยคือปีนี้เราไม่ดีพอและห่างไกลกับคำว่าดีพอมากไปนิดนึงด้วยซ้ำมันอาจจะพลาดตั้งแต่การวางแผนในการเสริมทัพหรืออะไรก็แล้วแต่ท้ายนี้ซีซั่นนี้จบลงไปแล้วและหวังว่าเราจะเก็บเอาความผิดพลาดในปีนี้ถอดบทเรียนและนำไปปรับใช้ใหม่ในปีหน้า เอาตั้งแต่การเสริมทัพก่อนเลยครับที่ยังไงก็ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ปิดดีลในตำแหน่งกองกลางให้ได้และถ้าเราทำได้ตามที่ต้องการในทุกกระบวนการทำงานเรามาดูกันครับว่าซีซั่นหน้าเราจะกลับมาไปยืนอยู่ที่จุดไหนหรือจะเป็นการค่อยๆสร้างทีมขึ้นไปมารอลุ้นไปด้วยกันเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับซีซั่นนี้บ้างลองคอมเมนต์มานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองด้วยนะครับเราจะกลับมาทำคลิปกันแบบดุเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงท้ายซีซั่นผมจะทำคลิปกันแบบดุเดือดทำคลิปทีๆเพราะว่าเราจะมีข่าวซื้อขายเยอะแยะมากมายเราจะอัปเดตข่าวกันแบบวันต่อวันครับรอติดตามได้เลยกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ